ไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ สามสิบสอง นะครับ present perfect tense ไหนที่ชื่อว่า perfect จะต้องมี verb to have บวกช่อง สาม present นะครับก็คือ has กับ have บวกด้วย verb ช่อง สาม ดังประโยคว่า they have played football today ถึงไม่ใส่คำว่า today ก็เป็นที่ทราบว่าเป็น present perfect นะครับ เพราะดูที่คำว่า have พวกเขาเล่นฟุตบอล
กันเลยดีกว่าครับ หน้า สามสิบสอง หนังสือ Fly with English ของชั้นป สอง ในส่วนที่เป็นหนังสือเรียนนะครับ เป็น Pupil Book นะครับ หนังสือเรียน Unit ห้า นะครับ หน่วยการเรียนที่ ห้า I am watching T V I am watching T V ฉันกำลังดูทีวี ซึ่งเป็น present continuous tense นะครับ ประธานบวก is am หรือ are นะครับ แล้วก็บวก verb ing แล้วให้แปลว่ากำลังหน้าคำกริยานั้นๆ ก็เลยแปลว่ากำลังดูทีวีนะครับ Reading ทักษะการอ่านนะครับนะคำสั่งว่า listen จงฟัง read จงอ่าน and และ say จงพูดนะครับ ประโยคว่า in my painting ในภาพวาดของฉันนั้น in แปลว่าใน painting แปลว่าภาพวาด my ของฉัน ภาพวาดหรือภาพจิตรกรรมนะครับ I am standing ฉันกำลังยืนอยู่ I am standing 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 stand แปลว่ายืนนะครับ standing ก็กำลังยืน Next to me next to แปลว่าติดกันนะครับนะยืนติดกันกับ May May is drinking ส่วน May นั้นนะครับกำลังดื่มนะครับนะ drinking ดื่มอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ถือว่ากำลังดื่มอยู่ Sam and Bill are sitting Sam และก็ Bill นั้นกำลังนั่งอยู่นะครับนะ are sitting Max is eating Max นั้นกำลังกิน ให้ใส่คำว่ากำลังนะครับนะ หน้าคำกริยานั้นๆ Miss Lee is talking ส่วน Miss Lee นั้นนะครับกำลังพูดคุยอยู่ Peg is sleeping ส่วน Peg นั้นกำลังนอนหลับนะครับ The robot is watching T V หุ่นยนต์นะครับนะกำลังดูทีวีนี่หุ่นยนต์ดูทีวีได้ด้วยนะครับนะหนังสือเล่มนี้ มาต่อครับ อ่า มาดูภาพนะครับนะ ภาพเมื่อกี้ใช่หรือเปล่าตามที่เขาบอกนะครับนะตามภาพนี้นี่จำได้ว่า the robot is watching T V หุ่นยนต์กำลังดูทีวีนะครับนะ จบเลยหน้า สามสิบสอง เป็น present continuous tense นะครับนะคุณครูสอนเรื่อง tense ไปด้วยเลยสำหรับลูกๆชั้นป .สอง ประธานบวก is am หรือ are นะครับ บวก verb ing เป็น present continuous tense เวลาแปล ให้ใส่คำว่ากำลังหน้าคำกริยานั้นๆ The robot is watching T V แปลว่าหุ่นยนต์กำลังดูทีวีเป็นต้นนะครับ จบหน้า สามสิบสอง